สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับเนาะแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ปู่สู่คนพี่น้องมาพบพ่อกับพ่อใจดีคือเก่าพี่น้องนะครับสำหรับลาวพัฒนา นะครับเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีกับเจ๊อ้อยก็ได้หลุดไปเป็นที่น่าใจหายพี่น้อง นะครับหลุดก็คือหลุดพี่น้องเฮาต้องเอาความจริงเบ้ากันนะครับหลุดคือหลุดเข่าคือเข่าพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใจดีก็บ่ได้รอซาพี่น้อง พลิกสูตรพลิกตำราหาแนวทางคือกัน เพื่อสิมาสู่ กับแนวทางลาวพัฒนา นะครับเยอะไว้เพื่อก็ตั้งใจ นะครับตั้งใจ เพื่อมาแก้ตัวโดยเฉพาะงวดนี้นะครับเนาะ เพื่อให้พี่น้องมั่นใจขึ้นมานะครับให้มีความสุขขึ้นมาหลังจากที่เฮาผ่านมาหลายงวดแล้วพี่น้อง นะครับ ผ่านมาหลายงวดแล้ว งวดนี้คือสิพลาดยากพี่น้องนะครับเนาะ ได้กำกับกันไว้เป็นอย่างดีพี่น้องเอ้ยนะครับ พลิกสูตรพลิกตำราหา นะครับ ถ้ามาได้ก็สิมาโหลดมา00กับ44นะถ้าเขาเฮ็ดได้นะ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็คือมันมาตามสูตรพ่อใจดีเลยนะครับ สูตร นี่ บ่ธรรมดาพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับงวดวันที่25นี่พี่น้องวันศุกร์ที่25กรกฎาคม2568นี่พี่น้อง พยายามตั้งใจ เอาไปเปรียบเทียบกับสำนักต่างๆที่เพิ่น เก่ง พี่น้องเก่งอีหลียืนหยัดมายาวนานอีหลีเนาะ นะครับ ลองเบิ่งสิเข้ากันบ่ถืกตาถืกใจพี่น้องบ่กับสำนักที่พี่น้องเคย สนใจยึดมั่นเป็นหลักเป็นแกน มาจากก่อนพี่น้อง นะครับ เอาไปเบิ่งไปประกอบใส่กันลองเบิ่งดูพี่น้องมันสิเป็นจังได สำหรับแนวทางพี่น้องก็จะฟ้าว ให้พิจารณาซะก่อนถ้าเขางวดหนึ่งแล้วงวดสองตามมามีแน่นอน พี่น้องตอนนี้จับทางบ่ถูกเลยจักเขาสิเอาอหย่างมาจักเขาสิไปจังไดมา พอจะดีก็เอาแต่สูตรตามสูตรตามตำรานี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ เพื่อเสียมาให้แก้ตัวกัน นะครับ วันศุกร์ที่26นี่พี่น้องถ้าสูตรนี้บ่เข้า ก็คือต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ขึ้นมา เอามาแก้ไขให้พี่ให้น้อง นะครับ เพื่อจะให้พี่น้องมีโชคมีลาภกัน มีโชคมีชัยกัน เนาะพี่น้องเนาะ นะครับพ่อใจดีกับเจ๊อ้อยกับพยายามที่สุดกับปูคือกัน นะครับ เอาพี่น้องไปใช้วันที่กันก่อนพี่น้องวันที่25 กค นะครับเจ๊อ้อยก็ลุดมาหลายงวดแล้วพี่น้อง3งวดครับพอจะดีพร้อมกันพุ่นละ นะครับ เพิ่นสิมาฟื้นโต ได้บ่พี่น้องนะครับแต่ความตั้งใจพ่อใจดีกับเจ๊อ้อยเนี่ยมีสูงพี่น้อง นะครับเพื่อใส่พี่ให้น้องสมหวัง สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยพี่น้อง วิ่งบนล่าง บน ล่าง นะครับวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างของเจ๊อ้อยพี่น้องมั่นใจว่าสั่น นะครับวิ่งบนล่างนะครับเนาะ8พี่น้องวิ่งบนล่าง8นะครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊อ้อยน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้อง ย่ำสมหวังย่ำบ่สมหวัง เบิ่งกันไป สู้กันไป อย่าฝ่าวท้อ อย่าฝ่าวถอยนะครับ สิลองเบิ่งสองสำนักวันศุกร์เนี่ยพี่น้องมีเจ๊อ้อย กับพ่อใจดีเท่านั้นปูเพิ่นปรับปรุงสูตรอยู่เด้อ นะครับปูเขาปรับปรุงสูตรอยู่พี่น้องปรับเพื่อหยังปรับเพื่อเสียหาแนวทางว่ามาซ้ายหรือมาขวา นะครับสูตรของเพิ่นเพิ่นก็ต้องปรับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเป็นสิทธิของเพิ่นเนาะเมื่อนี้วันศุกร์นี่ก็ได้สองอาจารย์ก่อนพี่น้องเจ๊อ้อยกับพ่อใจดีนะครับเนาะบ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้องน้อยชุดที่สุด ชุด2ตัว นะครับ ชุด2ตัวของเจ๊อ้อยพี่น้องมาเปิดให้หยัง นะครับมาพิจารณากัน ลองเบิ้งนะครับ เข้า หรือหลุด สำหรับแนวทาง ของ เจ๊อ้อยพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่กันเลยพี่น้องมาเบิ่งชุดแก้ตัวแก้ไข ชุดที่เด็ดของเรา สิให้พี่น้องมีความสุขบ่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกัน จับคู่ นะครับ8 1พี่น้อง นะครับ8 2พี่น้อง8 3พี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พี่น้องเอาไปพิจารณากัน นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้บ่มีผู้ใดทราบได้รู้ได้ว่าแนวทางมาตัวไหนนะครับอยู่กับ แนวทางคำนวณสูตรเท่านั้นพี่น้อง วันที่25เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่าง8เม็ดเดียวพี่น้องจับคู่2ตัวพี่น้อง81 82 83พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่นอุตส่าห์ตั้งใจมาแก้ไขให้พี่น้องบ่มีพลาดแน่นอนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ